จินตนาฟื้นไทยสงฆ์นะคะ ผู้บริหารบริษัท เจ เค Innovation จากประเทศไทยค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะคะ ทั้งหมด สาม ตัว เราผลิตและจัดจำหน่ายอาหารเสริมนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ Hybrid Capsule Hybrid Capsule สอง ชั้นค่ะ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมีอาวิล่าคอลลาเจนค่ะ แล้วก็มีตัวดับเบิลบูบำรุงไขข้อกระดูกนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น หนึ่ง สอง ซ้ำเป็นตัวผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายค่ะ ทั้งหมดเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่ทำจากพืชเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็สินค้าของเรามีฮาลาลการันตีด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ World Diplomacy Forum ค่ะ ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราได้มาทำความรู้จักกับนักธุรกิจทั่วทุกมุมโลกค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของเรานะคะ ในการเป็น leader นะคะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่าน และก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ